วันนอรยันทำหน้าที่เป็นกลางทางการเมืองไม่ได้รับใช้ฝ่ายใดเมินทัวลงบองเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดาหลังตนตําหนิเรื่องทําหน้าที่บอกทําดีที่สุดแล้วจะก,กี่ยกก็ไม่มีวันท้อชี้เป็นสิทธิ์ยื่นสารรัฐธรรมนูญตีความแต่วินิจฉัยแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจึงใช้มติรัฐสภาเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวทีเด็กาเรเปิสถานีประชาชนไทย P ีบีเอสรายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวต้วแทนเมืองไทย P ีบีเอสนะครับรายงานว่านายวันมูบัติโนมัตทา ประธานรัฐสภานะครับได้กล่าวถึงการประชุมรัฐสภาในวันที่19กรกฎาคมที่ผ่านมาว่ายังมีบางประเด็นนะครับที่ไม่เข้าใจถึงการทําหน้าที่ของประธานการประชุมว่าการประชุมวันนั้นเนี่ยเป็นการประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา272แต่ว่าก่อนการประชุมเนี่ยมีข้อคิดเห็นที่ยังไม่ตรงกันก็คือว่ามีบางฝ่ายเสนอว่าไม่ควรเสนอชื่อซ้ําเพราะจะไปขัดข้อบังคับข้อที่41 แต่มีอีกฝ่ายเห็นว่าการเสนอเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ยติปกติทั่วไปเป็นการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมหมวด9ที่ได้ออกพิเศษเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีจึงเกิดการถกเถียงว่าไม่ควรใช้ข้อบังคับข้อที่41และในการประชุมวิพสามฝ่ายเมื่อวันที่18กร,รกฎาคมก็ยังไม่ได้ข้อสรุปจึงต้องไปขอความคิดเห็นต่อที่ประชุมรัฐสภานในวันที่19การรกรกฎาคมแต่การถกเถียงก็ยังไม่ได้ข้อสรุป และจากการที่ได้ฟังการอภิปรายตลอด6ชั่วโมงไม่มีใครอภิปรายว่ามีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจึงตัดสินใจวินิจฉัยให้ลงมติจนมีการพิพภากพ,พิจารณารทําหน้าที่เกิดขึ้นนะครับในวันมูมัตนอร์นะครับก็ยังกล่าวชี้แจงถึงข้อวิจารณ์ว่าเป็นประธานรัฐสภาสามารถชี้ขาดได้ตัวที่ไม่ต้องรอม,มติที่ประชุมว่าชี้ขาดได้แต่ก็มีคนฟ้องได้ ไม่ใช่ไม่กล้าที่จะชี้ขาดแต่วินิจฉัยแล้วว่าไม่มีข้อมูลที่จะชี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ก็เป็นเรื่องข้อขัดแย้งจึงใช้ข้อบังคับข้อที่151การให้รัฐสภาตีความนั้นดีกว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งตัดสินใจพร้อมกับย้ำว่าไม่ว่ายกไหนก็จะไม่มีวันที่จะท้อใจเมื่อรับหน้าที่แล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ในวันูมหมัดนอนนะครับก็ยืนยันว่าทําหน้าที่ตามข้อบังคับการประชุมและตามนโยบายที่ยึดหลักจะปฏิบัติตนเป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่รับฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่วนในการโหวตครั้งที่3จะเสนอชื่อเดิมได้หรือไม่นั้นเรื่องนี้ตอบไม่ถูก ้องแล้วแต่ค้าวินิจฉัยของศาลร,รัฐธรรมนูญส่วนกรณีที่หากพระเก้าไกลมีแนวคิดจะไปยื่นสารรัฐธรรมนูญตีความในวันมูมัดนอก็ย้ำหลายครั้งว่าเป็นสิทธิที่ทำได้และหากว่าสาวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องดำเนินไปตามนั้นเพราะมีผลผูกพันไปทุกองค์กรส่วนเรื่องเสียงวิาพากษ์วิจารณ์ทั้งในโซเชียลแล้วก็สมาชิกรัฐสภาหรือว่าทัวลงนั้นในวันมูมัดนอมองว่าใครจะทัวลงใครจะคิดเห็นอย่างไรก็เป็นสิทธิที่สามารถคิดแตกต่างได้ ส่วนตัวไม่กลัวทัวหลวงเพราะว่าต้องการทําหน้าที่เพื่อให้ได้นายกฐมนตรีของประเทศไทยส่วนที่จีมีข้อตําหนินั้นพร้อมยอมรับคําตําหนิส่วนตัวไม่มีปัญหาและยอมรับได้พร้อมกับย้าว่าได้ทําหน้าที่อย่างดีที่สุดทําด้วยความเป็นกลางแล้วเป็นเรื่องธรรมดาหากว่าต้องตัดสินอะไรย่อมมีผู้เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย สำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในรอบต่อไปยังเป็นวันที่27กรกฎาคมนี้ซึ่งได้ออกหนังสือเชิญประชุมแล้วและจะประชุมวิบ3ฝ่ายในวันที่26กรกฎาคมเวลา14.00นกา,าก็ชวนเพื่อนๆนะครับติดตามไทย PBS ทุกช่วงข่าวและสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย PBS รวมถึงรายการสถาน,นีประชาชนทางไทย PBS 14.00น,น5นานทีจนถึงเวลา15.00นาด้วยนะครับ